เพื่อไทยได้กระทรวงมหาดไทยแล้ว กลายเป็นรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำ ให้กองเชียร์หวาดเสียวเล่นสนุกสนุกไปเลย บางทีเพื่อไทยอาจไม่รู้จักเข็ดหลาบ เป็นโอกาสอันดีงาม ให้สสมีราคาสูงลิ่ว มีงูเห่าว่อนสภาทันที อะไรคือสิ่งที่เพื่อไทยร้อนลน อะไรคือสิ่งที่เพื่อไทยอยากได้กระทรวงมหาดไทย อะไรคือสิ่งที่เพื่อไทยไม่รู้จักเข็ดหลาบ หากได้กระทรวงมหาดไทยทำให้เพื่อไทยเสียงปริ่มน้ำ ผมนั่งฟังช่องเสื้อแดงช่องคุณโด่งรู้ทัน วิเคราะห์น่าจะเชื่อถือได้ ตัวเลขรัฐบาลกับฝ่ายค้าน หากพรรคภูมิใจไทย และพรรครวมไทยสร้างชาติ บางส่วนออกไปเป็นฝ่ายค้าน เกิดระยะห่างสสฝ่ายรัฐบาลกับสสฝ่ายค้าน ห่างกันน้อยสุด 5 คน ห่างมากสุด 33 คน หรือจำนวน 248 เสียงถึง 266 เสียง ต่อ 232 เสียงถึง 243 เสียง นั่นเอง สิ่งที่เราจับตามอง และฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาล ก็จับตามอง หรือมอนิเตอร์อยู่เช่นกัน มี2-3ปัจจัยที่น่าจับตามอง 1. กรณีรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำ มีสสห่างฝ่ายค้านอยู่ 5 เสียง จะเกิดสสงูเห่าขึ้นมาทันที รัฐบาลจะอ่อนแอลงไปทันที การระดมซื้อสสงูเห่า ราคาสูงลิ่วจะตามมา จากที่อดีตเราเคยได้ยิน 50 ล้านถึง 100 ล้านก็มี ไม่ฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาล ก็คงระดมตัวเลขสสให้ได้จำนวนที่ต้องการ ปกติภาพพจน์สสก็มีจุดอ่อน น่ารังเกียจให้มีเรื่องโจมตีบ่อยๆ ฝ่ายก่อการรัฐประหาร ก็มอนิเตอร์เหมือนกันกับเรา ใช่ว่าเขาจะคิดไม่เป็น เรื่องแบบนี้เด็กๆมาก นั่นแหละ เสียงสสฝ่ายรัฐบาล เอาไปหักเสียงประธานสภา สสห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามลา มันจะเป็นไปได้ มากน้อยเท่าไหร่ แล้วหากกฎหมายสำคัญสำคัญไม่ผ่านสภา หรืออภิปรายไม่ไว้วางใจ เสียงสสไม่พอ อาจถึงขั้นนายกลาออก หรืออาจถึงขั้นยุบสภาทีเดียว และ 2. กรณีนายกลาออกเนื่องจาก กฎหมายสำคัญไม่ผ่านสภา หรือนายกไม่ผ่านอภิปรายไม่ไว้วางใจ ถึงขั้นเปลี่ยนนายกโหวตเลือกนายกใหม่ หรือเลวร้ายสุดยุบสภา กรณียุบสภาเลือกตั้งใหม่ ม็อบไร้ราคาจะมีราคาขึ้นมาทันที ได้เวลาระดมเงินทุนเทาสำหรับก่อม็อบจะมาไม่อั้น และจะมีการปิดคูหาเลือกตั้ง เลือกตั้งไม่ครบเขต เหมือนในอดีตอะไรจะเกิดขึ้น ม็อบพวกนี้หัวเดียวกระเทียมลีบที่ไหน มีคนถือหางอยู่ก็รู้ๆกันอยู่ การเมืองอาจเข้าสู่หมวดล็อก ก็อาจได้เวลา คณะก่อการรัฐประหารรุ่นถัดไปทันที ไปมอบความชอบธรรม ให้เขาโดยไม่รู้ตัว นั่นเอง เรากำลังมองเคสเลวร้ายสุด หากเปลี่ยนนายก แล้วไปโหวตเลือกนายกใหม่ กันในสภา คิดว่าคราวนี้เพื่อไทย ที่มีเสียงเพียง 142 เสียง จะรวบรวมเสียงได้เกินครึ่งหรือไม่ พรรคประชาธิปัตย์ยังจะอยู่กับเพื่อไทยหรือไม่ เกมที่คุมได้อยู่มือแล้ว จะคุมได้ต่อไปหรือไม่ ราคาสสงูเห่าจะแพงยิ่งกว่า ราคาทองคำทีเดียว นั่นคือข้อที่ 1 ส่วนข้อที่ 2 เคสยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ม็อบที่ไร้ค่า จะมีราคาขึ้นมาทันที ทุนเทาจากจีนเทา ไทยเทา พม่าเทา สารพัดเทา จะระดมทุนมา สนับสนุนม็อบ เมื่อม็อบมีเงิน งานป่วนก็เดินตามกำลังเงิน ปิดคูหาเลือกตั้ง ทำให้เลือกตั้งไม่ครบเขต มันจะเข้าทางคณะก่อการรัฐประหาร ข้อที่ 3 คิดว่าระหว่างรัฐบาลรัฐประหาร กับรัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง จีนเทาจะเคลียร์ทางเดินให้โล่ง ในการเข้ามาครอบ กิจการคนไทยในไทย ใครง่ายกว่ากัน เราอยากให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป จนครบ 4 ปีแล้วค่อยว่ากันใหม่ เมื่อครบ 4 ปีแล้วอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ถือว่ารัฐบาลหมดวาระแล้วนั่นเอง ไม่ไปก็ต้องไป ใช่หรือไม่ เราพอจะจับทางสื่อได้ว่าทำไมต้องการออกข่าว ปรับครม.เสมอๆ เพราะเขารู้ดีว่า เพื่อไทยมีเสียงสสในมือน้อยเกินไป ถ้าปรับไม่ดีพรรคร่วมแตกแยก รวบรวมเสียงไม่ดี รัฐบาลพรรคเพื่อไทย ก็อาจพังได้โดยง่าย สื่อที่เกลียดเพื่อไทยก็หวังตรงนี้ จุดอ่อนเพื่อไทย คืออยากได้อำนาจเต็ม คือได้กระทรวงมหาดไทย เพื่อไทยได้กระทรวงนี้ไป อาจมีราคาที่ต้องจ่าย เรารู้ว่าถ้าเพื่อไทย ได้กระทรวงมหาดไทยไป เหมือนได้โชคสองขั้น งานข้างค้างก็เดิน เลือกตั้งคราวหน้าโล่ง ชนะแน่ๆ200 เสียงขึ้นไปพรรคผลไม้เปรี้ยวอยู่ไม่เป็นสุขแน่ แต่เนื้อที่อยู่ในปากแล้วคายทิ้ง เพราะเห็นเงาในน้ำใหญ่กว่า ได้ไปก็ต้องเคลียร์ให้ดี ระวังสะดุดขาตัวเองล้ม ถึงตรงนั้นจะไปโทษใครได้ หรืออย่างไร
พัฒนาถึงไหนละประเทศเสือตัวที่ห้า พูดกันเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ได้เป็นแล้วใช่ไหม ได้เป็นแล้วแง่เลย ตอนนี้เรากำลังตามหลังประเทศไหนอยู่ บอกเขาอย่าเพิ่งแซง อย่าเพิ่งแซง อย่า อย่า หรือว่า ให้เขาแซงไปเลย